ใช้ให้ดีก็ดีแปลความให้ดีก็ดีใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแต่ถ้าบทตรนักถึงความสุขต้องหรือพูดง่ายๆความสุขของส่วนรวม ความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติก็จะไปในทางที่ถูกก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวยการยุติธรรมได้อย่างไม่ผิดผู้รักษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์แต่ถ้าเผื่อทบทวนสินธรรม หรือจัญญาบรนของผู้พักษาไว้ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิดท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามาและได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรที่จะทำให้มันเดือดร้อนก่อาัชาติบ้านเมืองก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไป,ไปในทางที่ถูกไม่ถูกก็ขอให้มีสติ มีปัญญามีทัศน,น,นกติที่ถูกต้องและอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน